เคล็ดลับใช้แอป Line มาช่วยให้การเรียนหรือการทำงานของเราสะดวกดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee การทำงานหรือว่าการเรียนออนไลน์ในทุกวันนี้เนี่ยแอปหนึ่งที่คนไทยใช้เป็นตัวช่วยกันอยู่ตลอดก็คือแอป Line ซึ่ง Line ก็มีฟีเจอร์แล้วก็มีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างอยู่ตลอด ก็ทำให้ผู้ใช้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เอิ้นมารวบรวมฟีเจอร์เคล็ดไม่ลับในแอป Line ที่จะช่วยให้การทำงานการเรียนออนไลน์ของเราราบรื่น มีประสิทธิภาพและดียิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเรามาพูดถึงแอปการประชุมออนไลน์ การเรียนออนไลน์ด้วยวิดีโอคอลที่ได้รับความนิยมในช่วง Work from Home และหลายๆ คนก็ใช้กันอยู่ก็คือแอป Zoom แอป Microsoft Teams แอป Google Meet แล้วก็ Skype ที่มักจะมีติดเครื่องกันเอาไว้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ปกติก็ไม่ได้จะต้องประชุมอะไรกันบ่อยๆ ก็มักจะไม่ค่อยมีแอปประชุมติดเอาไว้ แต่ทราบไหมคะว่าจริงๆ แล้วแอป Line ที่เราแชทกันอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็มี Line Meeting ไว้ใช้สำหรับประชุม ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่เกิดขึ้นมาในช่วงโควิด สิบเก้า เลยนะคะ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มอยู่ในแอป Line เลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่วิดีโอคอลนะคะ เพราะว่าหน้าตาและฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ มีให้เลือกพอๆกันกับโปรแกรมสำหรับประชุมอื่นๆเลยละค่ะ
ซึ่ง Line Meeting นี้ก็จะทำให้เราประชุมแบบกลุ่มได้ แค่ส่งลิงก์ประชุมให้เพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเข้าห้อง Line Meeting ได้เลย สร้างห้อง Line Meeting ก็ง่ายๆ เปิด Line แล้วแตะที่แชท กดสัญลักษณ์ฟองน้ำคำพูด ซึ่งก็เป็นที่สร้างแชท ก็จะเจอกับฟีเจอร์ประชุม กดเลย ในกรณีที่เข้าครั้งแรกก็จะเจอกับคำแนะนำฟีเจอร์ Line Meeting ให้เราแตะที่สร้างการประชุมได้เลยค่ะ ระบบก็จะสร้างลิงก์เพื่อให้เราแชร์ห้อง Line Meeting ไปหาคนอื่นได้ โดยเราสามารถเปลี่ยนชื่อหัวข้อการประชุมได้ โดยกดเปลี่ยนที่ไอคอนรูปปากกา แล้วก็พิมพ์แก้ไขได้เลยค่ะ จะชวนเพื่อนคนไหนมาร่วมประชุมด้วยก็กดเชิญ แล้วก็เลือกชื่อไลน์เพื่อนคนนั้น หรือกดคัดลอกลิงก์เชิญเพื่อนเข้าห้อง Line Meeting ได้เลย หน้าพร้อม ทุกอย่างก็พร้อม กดเริ่มประชุม ระบบก็จะเริ่มการประชุมเลยค่ะ ซึ่งระหว่างที่ meeting เรามีคลิปวิดีโอหรือว่ามีสไลด์อะไรจะโชว์ในที่ประชุม ก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วเลือกไอคอนปุ่ม Play จะเลือก YouTube หรือว่าแชร์หน้าจอก็ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ซึ่งถ้ากด YouTube เราก็พิมพ์ค้นหาชื่อคลิปได้เลย แต่ถ้าเลือกหน้าจอของคุณ ระบบก็จะพาเรามายังหน้าจอหลักของมือถือเรา ทีนี้เราจะเปิดโชว์เอกสารอะไรให้ทุกคนดูใน Line Meeting ก็สามารถทำได้ให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สะดวกมากๆ โดยลิงก์ห้องประชุมนี้จะมีอายุ สิบสี่ วัน นับจากวันที่ลิงก์ถูกสร้างนะคะ ซึ่ง Line Meeting รองรับได้สูงสุดถึง ห้าร้อย คน ใช้ได้ทั้งแอป Line บนมือถือแล้วก็ Line พี ซี เวอร์ชัน ห หกจุดสองจุดศูนย์ ขึ้นไปค่ะ ดังนั้นจะใช้ฟีเจอร์ Line Meeting อย่าลืมอัปเดต Line กันด้วยนะคะ
และบ่อยครั้งที่เพื่อนร่วมงานส่งภาพส่งไฟล์ต่างๆมาให้เราทาง ไลน์ แต่เราลืมเซฟไฟล์เก็บเอาไว้ในเครื่อง พอถึงเวลาจะมาเปิดใช้จริงๆ อ้าว ไฟล์หมดอายุโหลดไม่ได้ซะแล้ว ถ้าไม่อยากจะพลาดฟีเจอร์ Keep ใน ไลน์ ช่วยได้ค่ะ
เมื่อเพื่อนส่งอะไรมาให้เราปุ๊บ ถ้าดูแล้วเราต้องการเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี ก็ให้กดตามนี้เลย หนึ่ง อยากเก็บอะไรในไลน์เก็บได้ทั้งข้อความ รูปภาพ วิดีโอ ลิงก์ และไฟล์ต่างๆ ก็แค่กดค้างเอาไว้ เมนูก็จะโชว์ฟีเจอร์ต่างๆ ถ้าอยากเก็บไฟล์ภาพนี้ก็เลือก Keep สอง ระบบก็จะติ๊กเลือกไฟล์ที่เราต้องการ Keep เก็บไว้ ซึ่งถ้าเรามีหลายไฟล์ก็เลือกได้อีกเลยนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Keep ที่จะมีวงเล็บจำนวนไฟล์ที่เราต้องการเก็บรักษา กดไปปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ข้อความมาเลยนะครับว่าบันทึกที่ Keep แล้ว
คราวนี้ไฟล์ก็ไม่หมดอายุแล้วนะคะ และถ้าเราอยากจะหา Keep ที่เก็บเอาไว้แล้วก็ให้เข้าไปที่ไลน์ตามปกติเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่หน้าหลัก กดที่สัญลักษณ์ Keep ด้านบน กดปุ๊บเราก็จะเจอกับข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้ใน Keep เพียบเลย จะกดโหลดเก็บเอาไว้ในเครื่องหรือว่าจะแชร์ไปให้เพื่อนๆต่อก็จัดได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกสุดๆเลย ตอนคุยกับใครอยู่ใน ไลน์แชทส่วนตัว แล้วเราอยากจะส่ง Keep ที่เราเก็บไว้ก็กดที่สัญลักษณ์บวกนี่ก็จะเจอกับฟีเจอร์ Keep ค่ะ แล้วก็กดเลือกไฟล์ใน Keep ที่เราอยากจะแชร์ให้เพื่อนคนนี้เลย แต่ว่าการใช้ Keep ก็มีข้อจำกัด แล้วก็มีเงื่อนไขที่ทางเพจ Line Thailand Official เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะคะว่า Keep จะสามารถเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึง หนึ่ง กิกะไบต์เท่านั้นนะคะ เก็บความยาววิดีโอสูงสุดได้ ห้า นาที จำกัดข้อความสูงสุด หนึ่งหมื่น ตัวอักษร เก็บได้ไม่จำกัดระยะเวลา แต่ถ้าหากไฟล์ขนาดเกิน ห้าสิบ เมกจะสามารถเก็บได้เพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะคะ ส่วนสายชอบฝากหน่อย ส่งข้อความที่เราอยากจะจดบันทึก ส่งภาพส่งไฟล์ไปหาเพื่อน เพียงเพราะว่าเราอยากจะเก็บไฟล์นั้นก็เลยต้องขอฝากเพื่อนไว้ก่อนจนคุณเพื่อนชักจะรำคาญ ฟีเจอร์ Keep Memo ช่วยได้นะคะ เราสามารถที่จะส่งข้อความหรือว่าส่งไฟล์ไปหาตัวเราเองได้ในแชทส่วนตัวของเรา ไม่ต้องส่งต่อไปกวนใจเพื่อนๆของเราแล้ว โดยฟีเจอร์ Keep Memo นี้ก็หาได้ไม่ยากนะคะ
กดที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Keep Memo เราก็จะเจอกับ Keep Memo ที่เราสามารถส่งข้อความ ส่งวิดีโอหรือว่าลิงก์ต่างๆ เพื่อเก็บเอาไว้สำหรับตัวเราเอง จะเรียกว่าห้องแห่งความลับในไลน์ของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งพอเราส่งข้อความส่งไฟล์อะไรไปในแชท Keep Memo แล้ว เขาก็จะเก็บเอาไว้ในฟีเจอร์ Keep แบบอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ ทำให้เราสามารถจัดการข้อมูลที่เก็บไว้ได้ผ่าน Keep ซึ่ง Keep กับ Keep Memo ต่างกันตรงที่ Keep คือการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ของ Line ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Google Drive นั่นแหละค่ะ แต่เขาจะแยกหมวดให้ชัดเจนเลยว่า ข้อความ ภาพ วิดีโอ ลิงก์หรือไฟล์นะคะทำให้หาง่ายขึ้น ส่วน Keep Memo นั่นก็คือการเก็บข้อมูลในลักษณะแชท คล้ายๆกับการแชทกับเพื่อน แต่มีแค่เราที่เห็นแชทนี้นะคะ
ทุกวันนี้หลายคนก็ใช้ไลน์ในการช่วยทำงานช่วยในการสื่อสารกันในทีมอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วบ่อยครั้งเราก็จะต้องมีการนัดหมายกัน แล้วก็บ่อยครั้งมักจะคุยนัดหมายกันผ่านแชทไลน์แต่แหมข้อความในแชทไลน์เนี่ยมันก็เยอะเต็มไปหมดพานให้พลาดนัดกันได้ง่ายๆนะคะ งั้นมาสร้างตารางนัดใน ไลน์ซะเลยสิคะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า ไลน์เนี่ยทำตารางนัดได้แบบนี้นะ
หนึ่ง เข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของเพื่อนคนนั้น หรือไลน์กลุ่ม สอง กดที่สัญลักษณ์บวก สาม กดที่ฟีเจอร์ตารางนัด กดปุ๊บ คราวนี้ก็ใส่ชื่อกิจกรรม รายละเอียดของกิจกรรม และเลือกวัน เสร็จแล้วก็กดปุ่มเชิญสมาชิก จากนั้นก็พิมพ์คำเชิญสั้นๆ แล้วก็กดปุ่มส่ง กดปุ๊บ ระบบก็จะโชว์ว่าส่งข้อความแล้ว จากนั้นก็ให้กดปุ่มโอเค
อืม อย่างตอนนี้เอิญก็ได้รับตารางนัดเชิญไปถ่ายรายการ Digital Thailand จากน้องๆทีมงานนะคะ กดที่ปุ่มดูตอนนี้ นี่ก็จะเห็นรายละเอียดว่ากิจกรรมอะไรวันที่เท่าไหร่ค่ะ เอิญอ่านดูแล้วโอเคก็กดปุ่มตอบ นี่กดติ๊กถูก แล้วก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ อย่างเช่นพิมพ์ว่าแล้วเจอกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมใส่ชุดสีขาวนะคะนะแล้วก็กดปุ่มเลือก ทุกอย่างสำเร็จโอเค เพื่อนๆก็จะเห็นตารางการนัดของเราชัดเจนเลยค่ะ
หรืออีกวิธีก็คือการสร้างกิจกรรมที่ทำคล้ายๆกับตารางนัดนะคะ โดยเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวเพื่อนคนนั้นหรือว่าไลน์กลุ่ม กดที่ขีดสามขีด เลือกกิจกรรม กดสัญลักษณ์บวก แล้วก็ทำการใส่ข้อมูล เลือกวันเวลาสถานที่ในการทำกิจกรรมไปเลยค่ะ โดยอย่าลืมติ๊กเลือกส่งข้อความแจ้งเตือน เลือกช่วงเวลาที่เราสะดวกให้ระบบแจ้งเตือนได้เลยนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จสิ้น ถ้ากลัวเพื่อนลืมนัดก็ให้เรากดที่ปุ่มตั้งค่าให้แสดงที่ประกาศ เพียงเท่านี้กิจกรรมนัดหมายของเราก็จะอยู่ด้านบนสุดของแชทแล้วค่ะ แชทกันบ่อยแชทกันตลอดตลอด ยังไงก็อย่าลืมนัดเรานะ
แล้วเวลาที่เราอยู่ในที่ประชุมเนี่ยเราก็สามารถที่จะยกมือโหวตกันได้สะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่ถ้า Work from Home อยากจะเปิดโหวตอะไรสักอย่าง ทราบไหมคะว่า ไลน์ ก็เปิดโหวตได้นะ อยากเปิดโหวตทำนี้เลย
เข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของเพื่อนคนนั้น หรือจะเป็นไลน์กลุ่ม กดที่สัญลักษณ์บวก กดที่ฟีเจอร์โหวต กดไปปุ๊บ ก็กดสร้างหน้าโหวตได้เลย เราก็พิมพ์คำถามสำหรับการโหวต พิมพ์ใส่ตัวเลือก ใส่ภาพประกอบก็ได้ กำหนดวันปิดโหวตก็ได้ ระบุได้ว่าโหวตแบบตอบได้หลายข้อ หรือจะโหวตแบบไม่แสดงชื่อ หรือจะเพิ่มตัวเลือกอื่นๆก็ทำได้นะคะ เมื่อกำหนดทุกอย่างเรียบร้อยก็เลือกเสร็จสิ้น
ส่วนฟีเจอร์สุดท้ายมาพักสายตากันสักนิดกับฟีเจอร์ใหม่ที่ Line เพิ่งจะเปิดมาไม่นานนี้นะคะ ก็คือ Line voom สำหรับคนที่ชอบดูคลิปสั้นแนวตั้งน่าจะชอบนะคะ
Line voom เป็นแพลตฟอร์มลงคลิปวิดีโอแนวตั้งบนแอป Line สามารถใช้งานได้บน Line ตั้งแต่เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ขึ้นไป เล่นได้ทั้งแอปบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ ซึ่ง Line voom นี้ก็จะคล้ายๆกับแอป TikTok ที่จะเป็นการลงคลิปสั้นแนวตั้ง หรือว่าจะเหมือนกับ Reels ของแอป ไอ จี และ Facebook หรือ Shorts ใน YouTube นั่นเอง โดย Line voom นอกจากจะอัดคลิปวิดีโอแนวตั้งแบบไม่จำกัดความยาวแล้ว ยังสามารถลงทั้งภาพนิ่ง แปะลิงก์ โพสต์ข้อความอื่นๆได้ด้วย ใครที่เล่น Line voom อยู่ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส กันด้วยนะคะ โดยเข้าไปที่สัญลักษณ์เพิ่มเพื่อนในหน้าโฮม กดค้นหา เลือกค้นหาเพื่อนด้วย Line ไอ ดี นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ at sign ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ค่ะ โดยมีตัว at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ เจอแล้ว Line Official Account ของ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเพื่อนได้เลย ถ้าเข้าไปดูแล้วก็ให้กดที่สัญลักษณ์ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็จะเจอกับโพสต์ต่างๆใน Line voom ให้สามารถไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือการรวมเคล็ดลับการใช้ ไลน์ เพื่อการทำงานที่ราบรื่นที่ใช้ได้ทั้งการทำงานการเรียนออนไลน์ แล้วก็ติดต่อกับเพื่อนสนุกๆก็ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ